สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เอ๊ะวันนี้เราจะมาทำอะไรกันเนี่ย
ไปปลูกสร้างจิตสำนึกครับ
นะคะ ตามไปเลยค่ะ
ตามเลยครับ
ค่ะ
ตามเลยครับ พี่ขยะช่วยกันเก็บครับ
มาครับมาครับตัวมาเอาป้าละพัดลม1ตัว2ตัว3ตัวนะครับ ตัวมา นี่นะครับกดเจ๊เดี๋ยวนี้ปิดแล้วมาตัวมาตัวมา ตัวมาตัวมาครับ ตัวนี้กำลังเบอร์1กับกดเห็น2เบอร์2 3 4ปิดแล้วในแหมตัวหนึ่งในแหมตัวหนึ่งครับตัวมาตัวมาตัวมา นี่เจ๊เดี๋ยวกระเซ็ต ครบแล้ว3ตัว แม่ แหมตัวหนึ่งแหมตัวหนึ่งตัวมาตัวมาตัว มา ครบแล้ว4ตัวครับ เฮ้ยตัวจะไปจ้าไหนนะครับ
อ๋อ เราจะไปชั้นสอง
หมอไฟแล้วเตียวเอาดีกว่าเปลี่ยนไฟ
เอาทำไมนะ ชั้นสองโอเค เดี๋ยวก็เตียว เดี๋ยวก็เตียว
เตียวก็เตียวนะครับ
เดี๋ยวก็เตียวเหนื่อยนะเดี๋ยวก็เตียว เหนื่อย
ขึ้นเลยเปลี่ยนไฟครับเตียวมาเลยครับ
ไปเร็ว
เอาอำลานะครับ
เฮ้ยนี่ไงเต็มเลย
โอ้ย พัดลมแบบปี๊ดมาก
พัดลมก็ไม่ปิดไฟก็ไม่ปิดแถมโต๊ะไม่เรียบร้อยเลยค่ะ
ใช่
เราไปจัด
ปะปะปะตัวมา โต๊ะก่อน
พัดลมพัดลมพัดลม
เฮ้ยขยะก็ไม่กินไม่ทิ้ง ไฟก็ไม่ปิดครับไม่ปิดไฟแล้วก็รอครับ
ไม่ใหญ่ไหนวะ
โอ้จัดแล้วสบายใจดี
เฮ้ยไอ้นิวมันทิ้งผิดที่เนี่ย มาทิ้งทำไมในถังน้ำเนี่ยฮะ
ว่างพิตตี้นะเนี่ย โอ้ยขี้เหื่อมีไปขว้างอ่ะ
เอาไปทิ้งเองเลยนะ
ขยะมันจะบูดจะเน่านะอ้อของเหม็นของเน่านะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะครับเราก็ได้มาปิดไฟปิดพัดลม ในการลดใช้พลังงานที่สิ้นเปลือง เราควร ปลูกจิตสำนึกจิตสาธารณะในการประหยัดไฟ ประหยัดพลังงานในมหาลัยของเรานะครับ
ค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ พวกเราก็หมดเวลาลงแล้ว ขอไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
หาที่ไหนช่วยบอกเธอ เจอที่ไหนช่วยบอกหน่อย คนที่รอ
เองวิชานี้เราจะทำยังไงกันดีจะเปิดยังไงดีนะ
ไม่รู้ว่า
แม่เอางี้เดี๋ยวเบนพูดภาษาบ้านเบนภาษาแพร่นะ เบนพูดภาษาบ้านนี้นี่แหละเราไปหากันว่าห้องไหนไม่ปิดไฟเปิดไฟอะไรเงี้ย
ได้โอเค
บ้าละ
<laughs>
เดี๋ยว
มันแน่นอก ก็ยกออก ให้แบกเอาไว้นานไปเดี๋ยวใจถลอก มันแน่นอก ต้องยกออก เรื่องใหญ่อย่างเงี้ยบางยังไงก็ยิ่งกระชอก เช็คเรตติ้งหน่อย baby ถ้าไม่ฟังนะฮันนี่เช็ดแล้วทิ้งเลย baby
เย็นหน่อยนะน้องค่อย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 เปิดนิดนึงพอดีกูไหมนี่เธอเล่นมาหมดเปลือกน้ำใจเธอมากไปไหนเห็น